สวัสดีค่ะ บูมค่ะ Miss Tourism World และทูตการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เรามีภารกิจมาช้อปปิ้งที่สถานที่ที่ไม่มีใครไม่รู้จักและทุกคนต้องมาค่ะ สถานที่นี่นะ ได้ขึ้นชื่อว่ามีของเก๋เยอะแยะมากมาย และที่สำคัญร้อนมากๆค่ะ ต้องขอบอกว่าจตุจักรเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะคะ บูมเลยไม่อยากมาคนเดียววันนี้บูมพาฮีโร่มาด้วย แต่อุบไว้ก่อนไม่บอกหรอกว่าเป็นใคร ก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเก็บสายสะพายก่อนนะคะ โอเคพร้อมแล้วไปกันเลย โหใหญ่มากๆเลยอะ ต้องไปทางไหนเนี่ย ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะบูมว่าบูมเตรียมตัวมาดีแล้วนะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าต้องไปทางไหน แต่ว่าวันนี้บูมมีฮีโร่สงสัยต้องเรียกมันซะแล้วฮัลโหลไม่ใช่ <laughs> นี่ ฮีโร่ของบูมค่ะ แพลตฟอร์มนี้เรียกว่า VR Twin เขายกทั้งจตุจักรมาไว้ในนี้ที่เดียวเลยนะ ดูสิ เห็นจตุจักรทั้งหมดเลย 360 องศา นี่แล้วบูมก็ปักหมุดไว้แล้วว่าบูมจะไปร้านไหนก็แค่คลิกเข้าไปดูตึ้งทีนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเราจะไปตรงไหน เดี๋ยวเดินไปดูกัน ต้องไปทางนี้เขาบอก นี่ไงเจอแล้ว เหมือนกันเลยร้านเดียวกันเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ร้าน Mean Home นะคะ ตั้งใจมาร้านนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างอุ้ยร้านน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้เปิดมานานยังอะคะ
โอ้20 ปีแล้วครับ
โอ้โห20 ปีเลย
อยู่ที่นี่ที่เดียว
อยู่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะ แล้วก็มีในแพลตฟอร์มของ VR Twins ด้วยอีกที่หนึ่ง
เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เดียว
โอ้โห น่ารักมากเลยดูสิโอ้อยากลองจังเลยน่ารักตัวเท่าไหร่คะ โอ้ย1,590
รีวิวเลยนะ ลองเลย
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านถัดไปเลยแล้วกันนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Sellable บุ๊บได้ทำการ mark หัวใจไว้แล้ว ไปกันเลยค่ะจึงถึงแล้วค่ะ นี่เลยฮีโร่ของบูมช่วยไว้วาร์ปมาแป๊บเดียวถึง นี่ร้าน Sellable นะคะบูมเลือกไว้แล้วว่าบูมจะเอาสินค้าไหน เดี๋ยวหาก่อน นี่ค่ะเจอแล้วสินค้าที่บูมเล็งไว้นี่ เหมือนเยอะ โทษนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่เหรอคะ
กางเกงรุ่นนี้280
280 เท่ากับในเว็บไซต์เลยค่ะ 280 บาทนะคะ
รุ่นนี้เป็น Family Set ด้วยนะคะ
อุ้ยมี Family Set ด้วยของเด็ก อยากมี family กันเลยทีเดียว ไหนๆมาถึงร้านแล้วขอดูตัวอื่นด้วยมีอีกตัวหนึ่งที่บูมอยากได้ มีตัวนี้ไหมคะ อ๋อ โอ้ยมีทั้งสองสีเลย เหมือนในเว็บไซต์เลยค่ะ200 บาทสองสีเหมือนกันนี่เห็นไหม ถึงแล้วค่ะ ร้านที่ 3 ของวันนี้นะคะ ชื่อว่าร้านครามสุขเป็นร้านผ้ามัดย้อมจากต้นคราม 100% เป็นสีธรรมชาตินะคะ ทุกคนมาดูกันเร็ว น่ารักมากๆ แล้วแบบแต่ละตัวมันมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะตัว เพราะว่าเขาทำ handmade แล้วก็ทำด้วยวิธีธรรมชาติ 100% นะคะ เอาเจอเจ้าของร้านแล้วพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ทุกอย่าง 100% handmade หมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็น handmade แล้วก็เป็นตัวสีธรรมชาติ
อุ้ยแล้วทำไมมันมีหลายสีต่างกันนะคะ อันนี้มันไม่ใช่ครามนะคะ
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นมัดย้อมจากลูกมะเกลือลูกมะเกลือเนี่ยมันจะเป็นฤดูกาลมะเกลือมันจะเป็นลูกกลมๆค่ะเป็นลูกกลมๆเป็นผลไม้
ลูกมะเกลือ เป็นยังไง
อ่าฮะสีเขียวๆซึ่งกรรมวิธีเนี่ยมันก็จะต่างกันตรงที่แบบฤดูกาลหนึ่งเนี่ยลูกมะเกลือมันจะออกแค่ครั้งเดียว
ไม่มีใครเหมือนเลยถูกไหมคะ เป็นแบบหนึ่งเดียวในโลก
ใช่ ใช่
โอ้โห น่ารักมากๆเลย แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้ที่ร้านเราขายอยู่690
690
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเสื้อยืดเนี่ย390
390โอ้เขามีกรรมวิธีการทำมัดย้อมให้เราดูด้วย
ใช่
นี่ใครเคยเห็นเปล่าต้นครามหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าครามเนี่ยเวลามัดย้อมเนี่ยก็คือเอาไปเลี้ยงอันนี้ไม่ได้ต้มนะ อันนี้เป็นวิธีการเลี้ยงครามก็คือเอาครามใส่เข้าไปในน้ำแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศทำให้เปลี่ยนจากน้ำครามสีเหลืองๆเนี้ยกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้ เป็นวิธีธรรมชาติจริง ๆ เลยนี่เลย เปลี่ยนลุคแล้วนะคะ แค่ง่ายๆด้วยที่คาดผมนี่เองนี่เป็น cotton 100%นะคะ จากร้านไดเอโซค่ะนี่เนี่ยบูมอยู่แล้วร้านไดเอโซร้านที่ 4 ของเราวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเยี่ยมชมร้านหน่อยนะคะน่ารักมากเขามีที่คาดผมนี่ที่คาดผม แล้วก็ที่มัดผม อันนี้ 3 ชิ้น100 บาทโอ้มีที่คาดผมแบบนี้ด้วยเป็นแบบรวด แล้วก็มีกระเป๋า นี่เป็นกระเป๋าผ้า cotton นะคะ นี่เหมาะกับการไปช้อปปิ้งยุคนี้มากเลยนะคะ เรางดใช้ถุงติกใช้ถุงผ้ากันนะคะ อุ้ยใบละ190 บาทเองอะ รักไหมคะ สีแบบจ้าบมากๆโอ้จริงๆแล้วเนี่ยบูมทำการบ้านมานะคะบูมหาตัวนี้อยู่ไปถามเขาก่อนว่าเขามีหรือเปล่า พี่คะพี่มีตัวนี้ไหมคะพอดีหาจากใน VR Twin เขาบอกว่าพี่มีตัวนี้ด้วย
อ๋อ
โอ้ย
ดูได้ก่อน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยค่ะทุกคนตัวราคาเท่าไหร่คะ
150 บาท
150 บาท
อันนี้ใช้ได้สองด้านนะคะ
150 บาทเหมือนกัน ใส่มือถือลงไปในนี้ อย่างนี้ค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายอ้าวยังไม่ได้จ่ายตังค์ เดินมาสักพักแล้วนะคะ เห็นร้านนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวเข้ามาดูกัน เป็นร้านเครื่องประดับที่แบบว่า อลังการ ชื่อร้านอะไรนะคะ สวัสดีค่ะร้านวิยดา
วิยดาค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ งาน handmade หมดเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
ใหญ่มากเลยค่ะพี่
ใช่ใช่ใหญ่ๆต้องทำ
หนักมากเลยอ่ะ ขอจับได้ไหมอ่ะ เอาออกมาได้ไหมอ่ะ
ลองได้เลยนะ
ลองได้เลยเหรอคะ ขออนุญาตเอา อย่างนี้เขาใส่ไปงานไหนกันนะ
ปาร์ตี้อ่ะเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วไงปาร์ตี้ไหม
ปาร์ตี้ อ๋อ หรูหราไฮโซขึ้นมาเลยอะคะ
นิดนึง จะหน่อยนิดนึงได้ภาพสวย
ไหนขออนุญาตไปส่องกระจก เฮ้ยอลังมากอะเฮ้ยใส่ชุดกับชุดไปเที่ยวยังดูอลังขนาดนี้ อย่างนี้เท่าไหร่อะคะพี่
ถ้าอย่างนี้จะ1,600ค่ะ
โอ้เอ้ยโอเคเลยนะแบบ handmade ด้วยอะเอาสักเส้นไหมคะ
เพราะมันเส้นใหญ่เนาะอะไรได้เลย
ได้ไหมคะ ถ้าเล็กกว่านี้สักนิดนึงอะค่ะพี่ นี่มันหนักมากเลยอะแต่ชอบนะ ดูแบบรับรองเด่นสุดในงานอะ
ถ้ามันปิดมากไปมันอยากได้สั้นได้ยาวอย่างเงี้ยพี่ก็ทำให้ได้
เฮ้ยมันต้องด้านไหนอะ เฮ้ยน่ารักเออชอบของติดคอย ขอกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จ่ายตังค์
<laughs> เท่าไหร่คะอันเนี้ย
ถ้ามี100 เดียว
100 เดียว อุ้ย100 เดียวเอง
ราคาถูกๆก็มี
100 เดียวเอง สนใจซื้อให้พี่ไหมคะ <laughs> ได้มาแล้วค่ะ100 เดียวเองแม่ค้าน่ารักมากแถมให้บุมด้วยอ่ะ นี่ได้กำไรมาด้วยนะสร้อย2 อันกำไร1 อัน นี่นะคะ ร้านวิยดานะคะ ไปต่อค่ะ ไปเลย เอ้ยนี่ไงร้านนี้ที่เราพินไว้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแวะร้านหน่อยนะคะ ร้าน 70 Up ใช่ไหมคะ ขออนุญาต อันนี้ต้องไปเซ็นเซอร์นะคะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ดูกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าสวยมาก กระเป๋านี้เป็นหนังแท้เลยปะคะ
รุ่นนี้จะเป็นผ้า PVC
ผ้า PVC อ๋อค่ะวินี้อะไรอะน่ารักจังเลย อุ้ยเป็นตลับเมตร เป็นหนังแท้ด้วยเหรอคะ โอ้ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
150 บาท
150 บาท อันนี้ handmade ด้วยปะคะ เห็นแบบว่า
เป็นงาน handmade
เป๋าตังด้วย เอาเท่าไหร่ดีอะ ชึบไม่มี โอ <laughs> เคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อดีกว่า วันนี้นะคะเราเดินมาเหนื่อยมากเลยค่ะบูมมาเที่ยวกับฮีโร่2ต่อ2นะคะวันนี้ <laughs> แล้ว EP หน้าเนี่ยบูมจะพาทุกๆคนพร้อมกับฮีโร่บูมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย